ทีแม็กแล้วก็พี่ที
ครับผมทีวงการบันเทิงครับ
ครับ
ครับผม
เป็นไงบ้างครับ
เป็นไงครับ
มา Bon Marche วันนี้รู้สึกบรรยากาศแบบว่าเดินหนานิดนึงนะฮะ
ไม่คือฝนมันจะตกนะ
ครับ
ตกแล้วยังอ่ะ
แล้ว
ตกไปแล้วเหรอ
อ๋อเหรอ
มา
แต่ว่าผมไม่ตก ไม่ตกฮะก็พอดีว่าเราเนี่ยซ้อมเสร็จเพิ่งจะซ้อมวงมาครับพอเสร็จธุระปุ๊บก็รีบมานี่เลยอ่า
ครับ อ่ะแม็กมีอะไรมาบริจาค
บริจาคนะครับ
ครับ
มาเรียกว่ามามาช่วยกันทำบุญดีกว่านะครับผมคือว่า
เป็น เป็น buddy bag ซึ่งข้างในมีอะไรมีสัตว์อยู่ในนั้นหรือเปล่า
เป็นซิลิโคนอันแรกที่แม็กใช้ครับผม
ใช้เสริมนมนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวคิวเป็นอย่างนี้ พอเราประมูลของแม็กเสร็จปุ๊บเราจะให้ตีต้นมิวขึ้นเล่นแล้วก็ทีมทีมวงการบันเทิงเดี๋ยวต่อ
อ่า
แล้วเดี๋ยวก็จะมาพบกับวงของลูกศิษย์ผมอีก
ครับโอ้
วันนี้เป็นคอนเซ็ปต์ครูศิษย์คิดดี
ครับผม
ไร้สาระมาทั้งปีทำดีสักวันไว้พวกเรา
ใช่ครับ
อ้าวมาว่าถึงของแม็กต่อเลย
ใช่ครับผมวันนี้ของของแม็กนะครับผมคือ
ของแม็กไม่ใช่อันนี้นะ
อันนี้ครับผมเป็นของรักของหวงเลยนะครับผมก็คือคือว่าตอนนั้นแม็กได้มีโอกาสไปไปเดินแบบที่เขมรนะครับผม
เฮ้ยไม่ใช่สเปน
ครับผมที่สเปนอ่าแล้วก็อันนี้เป็นเป็นสมุดโน้ตบุ๊กคือว่าแม็กเป็นคนที่ชอบจดจดบันทึกมากไงแล้วก็อันนี้คือว่าเราเห็นปุ๊บแล้วก็ชอบมากเลยแล้วก็ซื้อมาสามสี่เล่มแล้วก็แบ่งให้กับญาติมิตรญาติสหายหมดแล้วเหลือนี้เป็นเล่มสุดท้ายแล้วคือตั้งใจว่าจะให้แฟนคลับแต่คือยังหาโอกาสให้ไม่ได้สักทีก็คือเราเขียนล่วงหน้าตั้งนานแล้วแหละนะครับ เขียนไว้ตั้งนานแล้วตั้งแต่เป็นลายเซ็นสมัยก่อนเงี้ยเขียนว่าแบบว่าเออขอมอบให้กับพี่ๆแฟนคลับที่น่ารักถ้าเกิดว่าใครได้ไปถือว่าน่ารักหน้าตาดีครับผม
เอาละครับแม็กจะเริ่มเปิดราคาที่เท่าไหร่สำหรับของสมุดโน้ตของแม็กวันนี้
เอ่อเนื่องจากว่าแม็กเราเน้นทำบุญนะครับผมก็คือแปดสิบแปดบาทแล้วกันเริ่มต้น
เท่าไหร่นะ
แปดสิบแปดบาทครับ
แปดสิบแปดบาทใครยกมือขึ้นก็จะได้รับไปในราคานี้ครับแปดสิบแปดบาท ขอบคุณมาก สามพัน บาท
ยังไม่ได้เขียนอะไรข้างในครับผมสามารถเอาไปใช้ได้จริงนะครับ
ใช่แล้ว
อ่า
อุ้ยสามพันบาทนี่ก็ถือว่ามูลค่าสูงเอาเตรียมตัวนะตีต้นมิวเตรียมตัวนะครับตรงนี้เดี๋ยวขอเคลียร์ด้วยนะครับขอเปิดทางผมพูดครั้งที่สิบเจ็ดละขอพูดมาขอเปิดทางให้กับศิลปินเขาได้นั่งพักผ่อนด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับถ่ายรูปกันพออิ่มแล้วก็ขอเคลียร์หน่อยนะครับเพราะว่ามันมันอยู่ลำบากฮะนะฮะรบกวนหน่อยขอบขอบคุณ
เอาสามพันเอาอีกไหมครับช่วยทำบุญนะครับ
อ้าวมานับเลยของแฟนคลับแม็กอยู่ทางด้าน
ไม่ใช่บ้านแม็กก็ช่วยกันได้นะครับผมช่วยทำบุญ
สามพันบาทครั้งที่หนึ่ง
ดูครับตรงนั้นครับเท่าไหร่ครับห้าพันบาทครับผม
เอาแล้วห้าพันบาทต้องมีถอดกางเกงประมูลนะครับถอดกางเกงครับแม็กถอดครับ
เดี๋ยวก่อนครับ แล้วเดี๋ยวพิธีประมูลครับ
ขารีบอยู่
ขารีบ
ของรักของหวง
ห้าพันบาทแล้ว
ครับผม
ห้าพันบาท
ครับ
ครั้งที่หนึ่งดึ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 ง
งั้นเท่าไหร่ครับ
ห้าแปดแปดห้า
ห้าแปดแปดห้า
เฮ้ยคุณจิ้งอยู่นาย
ห้าแปดแปดห้าเลขสวยมาก
ฮะ
เลขสวยเลขสวย
ครับผม
ห้าคือ วี ห้า แปดคือ วี แปด
ครับ
ห้านี่คือห้านี่คือห้าตั้งใจหรือเปล่า
ห้าแปดแปดห้า มัน เดี๋ยวเดี๋ยวลองงวดนี้ลองดูเดี๋ยวเจอกันห้าแปดแปดห้า
ห้าแปดแปดห้าเหรอ
เดี๋ยวเจอกัน
ห้าแปดแปดห้า
ห้าพันแปดร้อยแปดสิบห้าบาทครั้งที่หนึ่ง
เอาอีกไหมครับ
ห้าพันแปดร้อยแปดสิบห้าบาทครั้งที่สอง และ
นู่นครับเดี๋ยวก่อนหกพัน
หกพันบาท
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 มีตรงนี้อีกครับตรงนี้อีกครับ
หกพันบาทครับ อ่ะเท่าไหร่นะครับเสียงมั่นใจหน่อยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยใจเย็นๆเพื่อน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่พี่พี่ใจเย็นครับ
ฮะ แปดพันบาทโอ้โหเท่ากับ
แปดพันบาทนะครับ
V ของแม็กเลย
โหสุดยอดจริงๆครับผม
แปดพันบาท
พี่พี่ผู้ใหญ่บ้านที่อื่นก็สามารถช่วยร่วมประมูลได้นะครับผมมาทำด้วยกัน
สุดยอด จะเล่าให้ฟังว่าตอนเช้า
ครับ
กิจกิจแห่งวงการบันเทิง
ครับผม
เอารูปมาประมูลได้หมื่นหนึ่งรูปรูปภาพเขา
เอาลูก อ๋อ
ซึ่งไม่รู้จะเอาไปทำไมอ่ะแต่ได้หมื่นหนึ่งเนี่ย
ครับผม
ไม่มีอะไรครับเล่าให้ฟังแค่นี้
แค่แค่เล่าให้ฟังเฉยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ อย่าสนใจผม
ไม่จริงๆเขาอยากเอาเงินไปทำบุญไงครับ
แค่เล่าให้ฟังว่าอีกได้หมื่นหนึ่งครับ
อ่ะแปดพันบาทครับ
แปดพันบาท
เขาบอกว่าหมื่นหนึ่งโอ้โหขอเสียงตบมือนะครับหนึ่งหมื่นบาท
หนึ่งหมื่น
โอ้ขอบคุณซาบซึ้งมากจริง
คุณครูรักพูดได้ผลครับ
เราเราปิดบัญชีกันตรงนี้เลยก็ได้หมื่นบาทครูเขาว่าเจ๋งแล้วแม็กถ้าแม็กอยากได้เพิ่มมากกว่านี้แม็กต้องบวกเองแล้วล่ะไม่ใช่
ได้นะครู
หนึ่ง
หนึ่ง
แต่ว่า
หมื่นบาทครับ
หนึ่งแล้วเนี่ย
หนึ่งหมื่นบาทครั้งที่หนึ่ง หนึ่งหมื่นบาทครั้งที่สองและ
และ
อ่า
หนึ่ง เดี๋ยวก่อนนะตอนนี้สู้กับตัวเองใช่ไหมครับ สู้กับตัวเอง
อ่าอ่าอ่า
ประมูลชนะตัวเอง
พอหันไปบอกเฮ้ยแกเพิ่มได้อีกไหมเพิ่ม
เขาอยากทำบุญครู
รวมเป็น
เออ หมื่นแปดร้อยแปดสิบแปด
หนึ่งหมื่นแปดร้อยแปดสิบบาทอ่ายังมีเลขแปดอยู่หนึ่งหมื่นแปดร้อยแปดสิบบาทครั้งที่หนึ่ง
โอ้
เว้นไว้ทำไม
หนึ่งหมื่น
หมื่นแปดพันไปเลยหมื่นแปด
หนึ่งหมื่นแปดร้อยแปดสิบบาทครั้งที่สองและ
เข้า
หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยบาทครั้งที่สามขอบคุณมากครับทางด้านนี้นะครับ
เอ
มีชาวแคมป์
สุดยอดครับสุดยอด
มีชาวแคมป์มาอยู่ในนั้นด้วย
ครับ
น้องปันปันของเรานั่นเองขอบคุณมากนะครับขอเรียนเชิญ
ขอบคุณมากครับผมครับ
ขึ้นมารับของบนเวทีนะครับรปภไปประกบเลยครับถ้าเงินไม่ครบนะครับใส่กุญแจมือไว้ก่อน
อนุโมทนาบุญนะฮะ